Well, first off, we have helped in the infrastructure. Okay, we have raised the level of income for a lot of people. It is the government who brought us here, who invited us here, and we adopt the best practice that's available.
ถามตรงนี้มันโชคดีของคนวังสะพุง โชคดีของคนจังหวัดเลย โชคดีของประเทศไทย ที่การสำรวจแล้วมันมีสินแร่ตรงนี้ และเป็นสินแร่สำคัญ แต่นี่การจะนำมาใช้เนี่ยมันก็ต้องมานั่งมองด้านอื่นด้วย แต่ถามไม่มามาใช้ได้ไหมเก็บไว้ แล้วเราจะไปสู้เขาได้ไง
บ่อยากให้มี บ่อยากให้เอาของที่ผู้ ผู้นำที่ว่าเป็นทุนใหญ่หลายหลายน่ะ เพิ่นรวยอยู่แล้ว เอามาลงพื้นที่เราเป็นคนจน เราได้รับความเดือดร้อน เพิ่นน่ะบ่แม่นคนจน เพิ่นเป็นคนรวย แล้วเอามาให้เราน่ะ เราบ่ต้องการ เราต้องการชีวิตวิถีชีวิตของเรา เศรษฐกิจพอเพียง
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บริษัททุ่งคำจำกัด ได้เปิดดำเนินการเหมืองทองสองแห่ง ในอำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณเหมือง สามพัน คน ก็พบว่าหลายๆสิ่งได้เปลี่ยนแปลงไป
นาหนองบงนี้ชุมชนนี้ตั้งมาประมาณประมาณร้อยร้อยกว่าปีแล้ว
ช่วงนี้ก็ที่เฮ็ดหลายที่สุดก็ มีนาข้าว ยางพารา ถั่วเหลือง ถั่วดำ
คนในชุมชนนี้ไปทอดแหเนี่ยไปทอดแหเนี่ยแต่ก่อนบ่บ่มีเหมืองนี้ มันสิบ่บ่เป็นหยังเวลาเราดำน้ำนี่มันน้ำก็อีบ่คันบ่แซ่บนะ
แล้วบัดนี้ก็มา มันก็มาเปลี่ยนแปลงไอ้เปลี่ยนแปลงแต่ตัวนี้ละตั้งแต่เหมืองนี่ละเขามาทำลายนะ
เริ่มเป็นทีแรกนั่นมันเป็น เจ็บเจ็บตามแขนตาม นี้ก่อน แล้ว มาสองสามปีมานี้มันอีเจ็บลงมา ลดลงลดลง แล้วมันมาลงขาบัดเนี่ย
มีเด็กน้อยหลานน่ะไปอาบน้ำแล้วเป็นผดผื่นขึ้นตามตนตามตัว
ตอนสว่างนี่มีอาการไอ ไอแล้วก็แสบคอแล้วก็เป็นตาฝ้าตาฟางนะ แต่ก่อนแต่เก่าก็บ่เคยเป็นได้แบบนี้นะตาฝ้าตาฟางนะแล้วก็มาถามคนแถวบ้านก็ เขาก็ว่าเป็นคือกันเบิด
แต่ก่อนบ่มีเหมืองหั้นได้สามสิบกระสอบ แต่แต่เหมืองมาเฮ็ดแล้วได้หกกระสอบ
ก็บ่รู้ว่ามาจากสาเหตุหยัง ก็ผู้อื่นก็มาเป็น เด็กผู้อื่นก็เป็น แล้วผู้ใหญ่ก็เป็น แล้วบัดนี้มาเกิดแสบตา แสบตาแสบทั้งหมู่บ้าน
ปัจจุบันมีชาวบ้านประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน เข้าร่วมในกลุ่มคนต่อต้านเหมืองที่เรียกว่า กลุ่มคนรักบ้านเกิด
ไปปรึกษาหารือกับเอ่อ เครือข่ายอย่างโปรเต็ดเอ่อเข้าไป ศึกษาเรียนรู้ร่วมกัน ทำนโยบายร่วมกันว่าเอ่อ ทุกคนนะคือว่าคิด ในทางเดียวกันว่า อ่าบ่ต้องการให้มีเหมืองอยู่อยู่อยู่ในชุมชนของตัวเอง
เดี๋ยวนี้มันสิเหลืออยู่ แต่ไอ้ไทบ้านแท้ๆแบบไอ้พ่อแม่พี่น้องในบ้านแท้ๆนี่ ก็มาเกือบเบิดแล้วผู้ที่สนับสนุน บ่กล้าแสดงออกเลย
ผมว่าชาวบ้านเรียนรู้มากขึ้นนะเดี๋ยวนี้เรื่องพวกเนี้ย ผมบอกว่าบางทีเราเราอย่างไปไปผมเคยพูดกับพวกหน่วยราชการต่างๆบอกเฮ้ยคุณไปดูถูกชาวบ้านไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้มันมันมัน ชาวบ้านเขาก้าวไปเร็วกว่าพวกคุณนะ
หลังจากกลุ่มคนรักบ้านเกิดออกมาประท้วง กระทรวงสาธารณสุขก็ดำเนินการตรวจแหล่งน้ำของพวกเขา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ชาวบ้านได้รับการแจ้งว่าแม่น้ำลำธารในท้องถิ่นมีสารปนเปื้อนที่อยู่ในระดับอันตราย และได้รับคำแนะนำให้หยุดใช้น้ำเหล่านั้น ชาวบ้านที่มีรายได้เพียงพอจึงได้เริ่มซื้อน้ำจากผู้แทนจำหน่าย
ที่เห็นเห็นหลักๆนะบอกครับ มันก็มีผักนะหอย หอยนี่ทางสาธารณสุขประกาศว่าบ่ให้กินเลยหอยขมเท่านั้น
หน่วยงานลงมาปึ๊บ ก็มาซอยเคลั่งมา มื้อหนึ่งก็มาซอย แล้วนั่งนั้นมาก็ บ่มา ชาวบ้านก็ได้ได้ใช้ที่มันมันปนเปื้อนหั้นน่ะ อาบได้อาบได้ซักผ้า แต่บ่กินกินคือซื้อ ซื้อน้ำมากินมาใช้
ถ้ามันมีสารพิษตัวนี้เข้ามาในสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ย มันมองได้ไม่เห็นในตาในเวลานี้ แต่มันต้องใช้ระยะเวลา ต้องใช้คำว่าตายผ่อนส่ง
ถึงแม้ว่าชาวบ้านจำนวนมากจะโทษเหมืองว่าเป็นต้นเหตุ แต่ก็แทบจะพิสูจน์ไม่ได้เลยว่าสารปนเปื้อนเหล่านี้มาจากแหล่งใด นักธรณีวิทยาที่บริษัททุ่งคำให้เหตุผลว่า สารปนเปื้อนนั้นมีอยู่ในการดำเนินชีวิตของท้องถิ่นและเกิดอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้ว
If you take a look at pesticides and, and uh, fertilizers, manganese is a, a, a factor in most of those substances. We know that uh, cassava, for example, can concentrate a lot of cyanide. Is there a change in their diet? Are they, are they using food that's not washed? Before mining, there are certain uh, uh, sampling done within that drainage basin, and there's a lot of pollution, arsenic, cyanide, you name it.
This whole area has full of cyanide. By nature, by the introduction of crops, arsenic, which is a major problem.
The actual environment, you might, it's natural, and I wouldn't be surprised if you find um, the original condition with high arsenic or high mercury or something like that.
ในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า บริษัททุ่งคำว่าจ้างให้คณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ดำเนินการสำรวจก่อนการทำเหมือง พวกเขาพบสารหนู ซึ่งแสดงผลสีแดง และสารไซยาไนด์แสดงผลสีเหลือง ในระดับที่ถือว่าเป็นอันตราย จากการตรวจสอบหลายอย่างในบริเวณรอบๆพื้นที่ที่จะเป็นเหมือง แต่อย่างไรก็ตาม ความกังวลในความปลอดภัยของเหมืองก็ยังมีอยู่
ถ้าเราต้องการทองมาให้ได้ทองอะเนาะหนึ่งกิโลต้องใช้ไซยาไนด์ สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย กิโลกรัม แล้วไซยาไนด์ที่เหลือเนี่ย สองพันห้าร้อย กิโลไปอยู่ที่ไหน
First of all, all the cyanide that we have, we recycle them. The very low level is sent to the tailing storage facility, and the ultraviolet light will break all of them up. But in any event, we pump them back.
นาสามไร่แต่ก่อนก็ได้สามสิบยี่สิบซอบเดี๋ยวนี้ได้เอออยู่ในเราสิบหกสิบเจ็ดซอบเนี่ย
The mining activity up there and all this agriculture in the lower regions here, the agriculture is moving along quite, quite well.
เมี่ยงเมี่ยงมันอยู่ฝั่งภูกำนั้น แล้วบัดนี้นามันอยู่ฝั่งภูก็มีภูเขานะ แล้วบัดนี้มันซืดซึมลงมาข้างภูหันเลย มุงบ่อเก็บกักเขานะ
And we have monitoring holes.
Or literally a fence around our mining area. If there's contamination release, it will show up in the monitoring wells.
บริษัททุ่งคำอธิบายว่าการระบายน้ำของพวกเขาไม่ได้ไหลไปบรรจบกับต้นแม่น้ำสายใดของทั้งหกหมู่บ้าน ดังนั้นสิ่งใดก็ตามที่ไหลออกไปจากเหมืองจะไม่ไหลเข้าสู่แหล่งน้ำของท้องถิ่น
So the drainage from the mine cannot interfere with the village and vice versa. I'd be more afraid of the village than I would be of the mine.
จนกระทั่งทุกวันนี้ ตัวแทนจากบริษัททุ่งคำยังไม่ได้รายงานการรั่วไหลใดๆที่เกิดจากบ่อเก็บกากของพวกเขา พวกเขายืนยันว่าพวกเขาได้ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่รัฐบาลวางไว้ทุกอย่าง และคุณภาพน้ำของพวกเขาจากการตรวจสอบแสดงผลว่าปริมาณสารเคมีที่อยู่ในน้ำนั้นอยู่ในระดับปลอดภัยตามมาตรฐานสากล หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องจำเป็นต้องให้ความไว้วางใจต่อนักวิจัยของบริษัททุ่งคำเพื่อให้การยืนยันข้อมูลดังกล่าว เท่าที่ทราบในตอนนี้ รัฐบาลก็ไม่ได้ดำเนินการวิจัยสมรรถภาพของเหมืองแต่อย่างใด
The person who is uh, the contractor has to please the government. At the same time, they have to please the mine. Now, the mine wants to, that's, it's natural, it's business. So they do the best to have the maximum profit, while they would do the least as long as regulations require.
และปรากฏว่าระเบียบข้อบังคับเหล่านี้อาจไม่มีความเคร่งครัดเท่าที่ควร
But there are some regulations that the Environmental Agency hasn't even thought of yet. What is released depends on what is in the rocks. At Loei, arsenic is in the rocks, and it goes out because, um, because it's dug. It's dug out. Just raining and leaching, the chemicals will, will go down and be transported through the soil. That's, that's what I fear that the Environmental Agency did not think of. They are very aware and very afraid of the cyanide and the tailings pond, but they are not aware of, of this, um, chemical activity that is going on on the surface in the mine.
ชาวบ้านที่มุ่งมั่นที่จะเรียกร้องการดูแลจากรัฐบาลจึงได้ยื่นเรื่องร้องเรียนให้กระทรวงสาธารณสุขดำเนินการตรวจเลือด ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ปีนี้ กระทรวงสาธารณสุขได้เผยแพร่รายงานตัวอย่างเลือดของชาวบ้าน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าชาวบ้าน ห้าสิบ คนมีสารปรอทในเลือดในระดับอันตราย และ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คนมีสารไซยาไนด์ในเลือดในระดับอันตราย
ก่อนเหมืองสิเข้ามาก่อน เขาบ่ได้บอกไอ้ข้อมูลที่เป็นจริงอิหยังทั้งสิ้น เขามาหลอกลวงไทบ้านบอกว่ามีแต่สิ่งดีดีที่เหมืองที่หยิบยื่นมาให้ไทบ้าน
เมืองถ้ามันเข้ามาทีแรกถ้ามันมีผลกระทบ คือว่าไทบ้านนี้อีบ่เอาเลย
ต้องเปิดเวทีไอ้ Public Speaking บ่จั่งซี้ก่อนว่าห้ามความคิดเห็นก่อนว่าซั่นไปให้ข้อดีข้อเสียให้มองทั้งเหรียญทั้งสองด้าน
หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์ กระทรวงสาธารณสุขก็ได้เปิดเผยในรายงานว่า สำนักนายกรัฐมนตรีของอดีตนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์ สั่งให้บริษัททุ่งคำชะลอการขยายเหมือง เนื่องจากต้องทำการวิจัยเพิ่มเติม
ถ้าเขาว่าปิดบ่ได้ก็ต้องระงับหยุดเพื่อหาสาเหตุ ว่าปัญหามากมายที่ที่หมักหมมอยู่เดี๋ยวนี้บ่มีผู้ใดสะสางแก้ไขนี่ปัญหามันเกิดขึ้นมาจากหยัง
Frankly, that was a very, very unfair government cabinet resolution. They allowed two N G O to present to the cabinet. They did not even allow the governor to go in to get his view. It was a one-sided few minutes presentation, and the cabinet resolution is passed.
ผมผมมองว่าเป็นไง ผมก็ว่าน่ากลัวนะ แต่เขายังตอบเลยว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบเขายังตอบไม่ได้ว่าไอ้สิ่งที่ปนเปื้อนเนี่ยเกิดจากเหมืองหรือเปล่า
แต่สำหรับชาวบ้านแล้ว การชะลอการขยายตัวของเหมืองทองทุ่งคำชั่วคราวนี้ ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการที่แท้จริงของพวกเขา
ณ ปัจจุบันนี้ก็เป้าหมายก็ตรงสูงสุดของเราก็ให้ปิดเมืองบ่บ่ให้มีเมืองอยู่อยู่ในพื้นที่เลย เพราะว่าชุมชนบ่ต้องการ <coughs> เพราะว่าชุมชนรู้แล้วว่า การมีเหมืองทองอยู่อยู่ในบ้านของตนเองนั้นส่ำมีส้วมไว้บนหลังคานั่นแหละอ่าผลกระทบที่ที่ชาวบ้านเป็นผื่นคันมีเลือดเลือดมีไซยาไนด์มีปรอทนี่ก็บ่บ่มีการแก้ไขบ่บ่บ่ได้เอาไปรักษาเยียวยาจั่งซี้นะครับ
คือว่าเราไปให้ข้อมูลทางห้วยม่วงไปทางอุดรนี่เราบ่อยากให้พื้นที่ของเขานะถูกทำลายคือพื้นที่บ้านนาหนองบงนะเขตจังหวัดเลยอำเภอวังสะพุงนี้บ่อยากให้บ้านอื่นเมืองอื่นถูกผลกระทบ
ถ้าถ้าอีรักษาพื้นแผ่นดินไทยไว้ให้ลูกหลานต่อไปนั้น คืออย่าเอาสารเคมีลงมาในภาคประชาชน อยากขอร้องให้หน่วยราชการทุกสังกัด คือประชาชนน่ะบ่ต้องการ อยากให้ประเทศไทยนี่เป็นที่ท่องเที่ยว เป็นที่สวยงามคือต่างชาติยกย่อง บ่อยากให้สังคมแตกแยก